สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เมนูวันนี้เราก็จะมาทำ เมนูเช้านะครับสำหรับรับประทาน ก็จะมีเมนู ป่น เห็ดไข่นะครับ ก่อนที่เราจะนำ มาป่นนะครับเราก็ นำเห็ดมาล้าง มาล้างสิ่งสกปรกเปื้อนออกหรือว่าดินนะครับล้างดินออกเพราะว่า เห็ดไข่นี่ก็จะเกิดตามธรรมชาติเกิด ขึ้นในดินนะครับ ตาม ร่มไม้ใหญ่ๆนะครับบน ภูเขา หรือว่า ตาม กอไผ่ นะครับเล็กๆหรือว่ากอไผ่ ที่อับๆนะครับที่รกๆคือ กอ ไผ่เพก นะครับ เห็ดนี้นะครับเราจะเก็บ ที่ นะครับตรงทางขึ้นนะครับภูเหล็กไฟ นะครับ ตรงขึ้นทางเหล็กไฟตรงหลังโรงเรียนนะครับสยามกุลสยามกุลการนะครับ สำหรับเห็ดไข่เราจะสังเกตได้ ตรงหลังเห็ด ก็จะมีสีม่วงม่วงสีครามนะครับสีครามคราม ผสม นะครับอยู่ตรง หลังดอกเห็ด ตอนนี้ก็ กำลังทำการ ล้าง สิ่ง เปื้อนหรือดินออกก่อน ก่อนที่เราจะนำไปปิ้ง หลังจากปิ้งแล้วเราก็จะนำไปตำนะครับตำใส่ครก สำหรับเครื่องปรุง สำหรับป่น เห็ดไข่ ก็เป็นเครื่องปรุงธรรมดานะครับ เครื่องปรุงป่นป่นบ้านๆเราธรรมดานะครับแบบลูกทุ่งเรา ตอนแรกเราก็จะจีพริกก่อนนะครับ เผาพริกจีพริก มันจะได้หอม เราจากจีพริกแล้วเราก็เอาพริกลง เอาพริกลงครกแล้วก็ ตำนะครับตำให้ละเอียด พอประมาณ หลังจากนั้นเราก็เอาเห็ดที่สุกแล้วหรือเห็ดที่ปิ้งแล้ว ลงใส่ครกแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ หลังจากตำให้ละเอียดแล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ เครื่องปรุงนี่ก็จะมี ถ้า ชอบ น้ำปลาร้าก็น้ำปลาร้าถ้าชอบเกลือก็เอาเกลือ ถ้าชอบน้ำปลาก็น้ำปลานะครับ ลงให้ได้สัดส่วน แล้วก็ผงชูรสลงนิดๆนะครับ จะได้เพิ่มรสชาติของอาหารดีขึ้น หลังจากนั้นก็ตามเอาหอมนะครับหอม หอมก็จะมีพวก หอม เปนะครับหอมเป หอมเป หอมบัวนะครับ ผักแพรวมีก็เอาลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ตำให้เข้าเข้ากัน ใส่เครื่องปรุงหมดเรียบร้อย ถ้าอยากให้อร่อยก็เอา มีเขียดนะครับ มีเขียดแล้วก็ปิ้ง ปิ้งเขียดแล้วก็มาตำใส่ด้วยกันนะครับ จะทำให้รสชาติอาหารอร่อยมากนะครับอันนี้ก็เป็น ไอธรรมชาตินะครับ ปลอดสารพิษ คือเราจะเอาลงมาจากเขานะครับ จากภูเขา เห็ดไข่นี่มันราคานะครับมันแพงนะครับ เห็ดออกใหม่ๆเห็ดไข่เห็ดเพาะ ผักหวานในลักษณะนี้มีแต่แพงๆทั้งนั้นนะครับ ผักหวานจากธรรมชาติไม่ได้ปลูกก็จะหาบน หลังภูกระโลนนะครับส่วนมากหลังภูกระโลน ภูผาแดงไปอย่างนั้นแหละ วันนี้เราก็จะมา ทำเมนูนะครับ เมนูป่น เห็ด นะครับเมนูป่นเห็ดไข่ เราจะได้ดูแต่ตอนล้างเห็ดนะครับเห็ด ตอนนี้เด้อหมวดฟื้นเด้อนะครับกำลังทำการ ล้างดิน ที่ติดมาจากเห็ดออกอยู่ หลังจากเราล้างเสร็จแล้วเราก็จะไปปิ้งนะครับ เอาเห็ดไปปิ้ง ต้องล้างให้หมดทุกดอก ตอนที่ท่านเห็นนี้ก็จะเป็นเห็ดไข่ ล้างแล้วเดี๋ยวเราจะก็จะมาวางไว้ที่จาน ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เมนู เช้านะครับเมนูเช้า ป่น เห็ดไข่ นะครับป่นเห็ดไข่ บางทีก็มีตามท้องตลาดนะครับเพราะว่าก็มีแม่ค้าคนกลางก็มาหารับซื้อนะครับ แล้วก็ไปวางขายที่ตลาด ก็จะจับจ่าย หาซื้อกันได้นะครับ ตามตลาด โดยเฉพาะตลาดเขาวอยนะครับ ตลาดเตางอย นะครับจังหวัดสกลนคร ครับตอนนี้ก็ยังล้างเห็ดยังไม่เสร็จ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับละเด็กเห็ด ดอกเล็กดอกน้อยนะครับ ดอกบาน ดอกหนุ่มดอกแก่ดอกเฒ่าดอกบานเราก็จะเอาให้หมดนะครับ ก็ มากิน ป่นเห็ดด้วยกันนะครับ กินอาหารอีสานบ้านๆเรานะครับกินง่ายๆกินแบบลูกทุ่ง อีสานบ้านเรานี่ก็จะทำง่ายๆนะครับ ถ้าอีสานในก็ไปอย่างหนึ่งอีสานนอกนี่ก็ไปอย่างหนึ่งนะครับ บางทีกับข้าวนี้เราจะตักใส่ใบตอง ใบตอง กินให้อร่อยก็เมนูตำ เห็ดไข่